อยู่ห่างๆสิ
โอ้ เนี่ย อ่ะพูดตามนะ
เป็ดสามิติ
มาลัยจ๋า
มาลายจ๋า
ชื่อมาลัยจังไง ชื่อมาลัยจังไง
ชื่อมาลายจังไง
เอาดีและชื่อเนี้ย
เอาดีละชื่อเนี้ย
มาลัยจ๋า
มาลายจ๋า
มีแฟนหรือยังจ๊ะ
มีแฟนหรือยังจ๊ะ
ยังไม่มีหรอกเพคะ
เอาดีสิ
เอาดีสิ
เสียงเขาเป็นอะไรคุยได้ไหมเนี่ย
ยังไม่มีสักหน่อย
ยังไม่มีจังไง
อยากชวนมาลัยไปทานข้าว
อยากชวนมาลัยไปทานข้าว
ไปทานข้าว
ไปกับเราไม่ต้องกลัวอด
ไปกับเราไม่ต้องกลัวอด
โหใจดีจังเลย
เช้าฟาดเผาฟาดเย็นฟาดเผาผัด เอาเจ้า เช้าฟาดเผาฟาดเย็นฟาดเผาผัด
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟัดฝัด
ฝัดทำไมลูก
พักปัก
นี่
เอาแค่ผัก
ทานเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
ทานเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
โอ้โหไม่ต้องล้างจานด้วย
เดี๋ยวเราล้างให้
เดี๋ยวเราล้างให้
เราล้างจานเก่ง
เราล้างจานเก่ง
เช้าเขียวความเช้าเช้าขาวความคำ เอาเตี้ย เช้าเขียวความเช้าเช้าขาวความคำ
ชามเขียวความเช้าชามเฉาความช่ำ
ชามเช้า
จะไปทำช่างทำไมเล่า
ช่ำช่ำ
เพคะ
ไปกินอาหารทะเลดีกว่า
ไปกินอาหารทะเลดีกว่า
โอ้โห
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มหนึ่ง หมูหมึกกุ้งอุ่นหุงตุ๋นต้มหนึ่ง
แกงหุงอุ่นหมูอุ่นหุง
หุงอุ่น หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มหนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มหนึ่ง
ใครไปกินกึ้ง
กลัวแดกกะเพราง่ายดี
กะเพรากึ้ง
โอ้
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นต้มนึ่ง
โอ้โห ขอบพระทัยเลยคะ
ไม่ค่ะ
มาลายจ้า
อะไรจ๋า
เดี๋ยวจะพาไปหาอา
เดี๋ยวจะพาไปหาอา
พาไปหาอา
ใช่ไปหาอา
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย อาหลีเฮียอาเฮียหลี
เฮ้ยไม่ต้องกลับสิ
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย อาหลีเฮียอาเฮียหลี
แล้วก็ไม่ค่อยได้นอน เพราะเสียก็ลิ้นพันกันหมด
จะพูดอะไรก็พูดนะ บ้านอาเราอยู่ใกล้กรมทหาร
ไหนอะ
มาใหม่
บ้านอาเราอยู่ใกล้กรมทหาร
บ้านอาเราอะ อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
แม่
อยู่ใกล้กรมทหารนะ
กรมทหาร
ไปดูไหมไปดูทหาร
ไปดูไหมไปดูเขาฝึกทหาร
ไปดูฝึกทหาร
ใช่
ทหารถือปืนแบบปูนไปโบกตึก ทหารถือปืนแบบปูนไปโบก
แบกปูน
แบกปูนทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปืนแบกปูนไปบอก ต้องมันพูดได้ มันพูดได้
ไปกินแตงดีกว่า
กินแตงอยู่
ไปกินแตงอีก
แตงดีจากสุพรรณ
โอ้โห
แตงดีจากสุพรรณ
แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋
แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋
จะเน้นทำไมอ่ะ
โอ้กระเพาะเยี่ยวแทบแตก
อะไร โอ้ชัดเจนมาก
หายใจคว่ำหมดเลยกูว่า
และ กลัวจะลิ้นพัน
ไม่ใช่หรอก
มีอะไรก็พูดไป มีอะไรก็พูดไป
มีอะไรก็พูดไป
เออ หมายถึงใครนะเพคะ
เราว่า
เราอะ
แน่
แน่
อย่าล้อเลียนเจ้
อย่าล้อเลียนแจ้
เดี๋ยวแม่หมายถึงใครใครล้อเลียน
ใส่ทำท่าจะมีเรื่องซะไง
แต่ทำท่าจะมีเรื่องจังไง
เราอะ
เราอะ
เอ๊ะพูดไม่รู้เรื่อง
เอ๊ะพูดไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวมาเตะเนี่ย
แล้วมาเตะเนี่ย อะไรเนี่ย
ไม่เอาเจ้
เตะก็จะไงเนี่ย
ไปเตะเขาที่ไหนแล้วไม่ใช่เขาบอกมีอะไรก็พูดไป